สวัสดีค่ะนักเรียนป สองทุกท่านทุกคนนะคะพบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ตามตารางสอนวันนี้เป็นทักษะภาษานะคะ อ่าเตรียมหนังสือเลยค่ะเตรียมหนังสือ ภาษาพาทีค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยว่าคลิปนี้ครูสอนอะไรบทที่ห้าค่ะเรื่องชีวิตใหม่วันนี้เรามาอ่านเรื่องเรื่องชีวิตใหม่โดยคุณครูมาลีตั้งทางนำโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ว้าวไปบทที่ห้าชีวิตใหม่นะคะเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสองพร้อมยัง ไป อ่านในเรื่องกัน อ่านพร้อมคุณครูนะคะ ชีวิตใหม่ ตอนสายๆขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบ ที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพ ขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวงก่อน ส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่อ่า บอกนี้เนาะลุงวันเนาะลุงวันพี่ชายของควานโพ เขามารับนะขับรถมารับนะคะ ภูผาและน้ำใส ขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้ว ทั้งช้างทั้งคน ยังคงเล่นกัน อย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่า มาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไร ก็มาเยี่ยมกันได้ที่ปางช้างหลวง เจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อยผู้นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินเข้าโรงเรียนใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา นักเรียนดูสิคะ ว่าใครเป็นดารา อ่าใบโบกกับใบบัวนี่เองเนี่ยใบโบกอันนี้ใบบัวนะ กอดก่อนที่จะเดินเข้าโรงเรียนช้างไปไหนคะช้างไปโรงเรียนนะไปฝึกนะคะ ไปฝึกที่ปางช้างหลวง นะ <coughs> ไปต่อ ฮัลโหลไปต่อฮัลโหลหน้าเจ็ดสิบสาม แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามองไม่ชูงวง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิกเอิกแอกแอก มีแต่เสียง โป๊กเป๊ก และ กรุงกริงเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่า เด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไปเที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า ไปไปไปขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะทำธุระ ธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เครื่องเพราะเพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กทั้งสองคน หยิบบัตรแข็ง สอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มโน้นปุ่มนี้ อ้าวบัตรแข็งบัตรอะไรคะบัตร เอ ที เอ็ม นั่นเองเนาะเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปกดปุ่มนั้นปุ่มนี้ค่ะ ไป ต่อไปหน้าเจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวเดียว ได้เงินออกมา เด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไร ทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยว เพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบ ผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นะผู้ใหญ่ใส่ต้มยำนะคะเพราะต้มยำต้องเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าต้มยำมันเผ็ดค่ะ นะคะไปต่อ ภูผาสั่งบะหมี่แห้ง อืมบะหมี่แห้งไม่เผ็ดนะคะ แต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟ เย็นตาโฟหน้าตาเป็นไงเป็นสีแดงๆใช่ไหมเนาะ แล้วบอกว่า ดีนะได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง นั่น นะไอ้ผักบุ้งเขามีวิตามินเอค่ะบำรุงสายตาค่ะ แล้วทำท่าตาหวาน ทุกคนเลยได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผา ขอเป็นเจ้ามือ ต่อ หมดยังเอ่ยอ่ะ พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้า พาทุกคนไปเลี้ยงไอศครีมไอศกรีม ที่ร้านใกล้ๆไอศกรีมมีหลายมีหลายรส ทั้งรสทุเรียน กะทิมะพร้าวอ่อนมะม่วง และส้ม ใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรก ภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วย แล้วสั่งเพิ่มอีกคนละถ้วย ภูผาและน้ำใส ขอไปร้านหนังสือ เพื่อ ซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลา ใช้เวลาทำอะไรคะ เลือกหนังสืออยู่นาน ต่างคนต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกัน จะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้ว ลุงวัน ต้องขับรถไปส่งน้องชาย และควานมิ่งที่จุดพักช้าง เพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อ ส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้น ลุงวันจึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัว มีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใส ก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน นักเรียนสรุปได้ยังเรื่องชีวิตใหม่ใครใครมีชีวิตใหม่ สุดท้ายนี่เองที่เขาสรุปว่าใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่มีชีวิตใหม่แบบไหนล่ะคะ เข้าโรงเรียนนะเหมือนนักเรียนเลยเนาะนักเรียนถึงเวลาก็ถึงอายุก็ต้องเข้าโรงเรียนนะคะเข้าโรงเรียนทุกคนแต่อนุบาลยันประถมไปมัธยม จบมหาวิทยาลัยทำงานโน่นเนาะ เป็นหน้าที่นะหน้าที่ เออใบบัวใบบัวก็เหมือนกันนะต้องไปฝึกช้างเพื่อเอาไว้ อ่ารักสูงนะคะรักสูงช้างต้องฝึกค่ะไม่ฝึกเดี๋ยวทำงานผิดพลาดเนาะ ไปต่อดีกว่า ไปที่การบ้านแล้วล่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับนะไป ไปที่หน้าสี่สิบสาม ใครขับรถมารับใบโบกและใบบัวครูเน้นตั้งแต่อันแรกแล้วค่ะ ใครเอ่ยลุงวันนะคะ คนขับรถรับใบโบกและใบบัวไปส่งไปส่งที่ไหน ไปส่งที่ ปางช้างหลวงนะ ทำไมเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนช้างจึงรู้จักใบโบกและใบบัวเพราะว่าเป็นอะไรเป็นดาราช้างน้อยนั่นเองกล่าวไป ผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหนล่ะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ธนาคารนะอ้าวตายแล้วครูจะเลยให้หมดเลยไป ไม่อยากให้เป็นภาระนะคะอ้าวไปต่อ พอเราอ่านกันมาแล้วเรารู้แล้วนะคะหน้าสี่สิบสี่ต่อ ภูผาและน้ำใสขอไปซื้ออะไรที่ไหนเอาไปซื้อซื้ออะไรคะ เครื่องเขียนและ หนังสือที่ร้านหนังสือนะคะอันนี้ให้นักเรียนเขียนเลขหน้าข้อตามลำดับเรื่องนะนักเรียนอ่านเรื่องแล้วก็เขียนข้อ นะคะ ให้ให้ทำเองดีไหม หรือทำไม่ได้ ทำได้สิคะเดี๋ยวครูจะแวบแวบให้เอาปึ๊บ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 ครูแวบให้นะเออไปแล้วป่ะ ครูแวบแวบให้นะคะ ไปต่ออีกหน้าหนึ่งสี่สิบห้าอืม ดูภาพ และเติมคำในช่องว่างผู้ใหญ่สามคนคือใครเนาะ วันโพ วันมิ่งและลุงวาน ต่อไป เด็กสองคนคือภูผากับ น้ำใส ก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งคือ เตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวที่เด็กสั่งคือ เย็นตาโฟและบะหมี่แห้ง ไปอย่างเร็วเลยนะ ช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ไอ ดี ไลน์ตัวนี้นะคะไม่ไม่ใช่ คิว อาร์ Code ตัวนี้ ไอ ดี ไลน์คือ แอท สี่ ห้า หก แซด จี เอ็น เอส แซด นะคะ ส่งงานคุณครูคลิปนี้ ต้องจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย